ครับสวัสดีครับ ทำงานตอนเช้านะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่เท่าไหร่ล่ะ วันศุกร์ที่ 9 หรือเปล่า 9 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด 9 กรกฎาคม 2565 นะครับ บรรยากาศขับรถไปทำงานนะครับ แถวนี้เขาเลี้ยงควายกันเยอะนะครับ นี่นะครับคอกควาย อยู่กลางทุ่งนานะครับ นี่นะครับ เลี้ยงควายหลายเนาะครับ พิกัดบ้าน นาโพ นะครับ นาโพนี่บ่รู้ว่าแวงน่าจะแวงไงครับนาโพแวงไงนะครับ เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอคอนสวรรค์กับอำเภอแวงใหญ่นะครับ ตรงแม่น้ำชีนะครับ เลี้ยงควายกันเยอะนะครับ ฝั่งนี้ถ้าเป็นอำเภอคอนสวรรค์ก็เป็นบ้านนาโจดครับ บ้านนาโจดควายเยอะนะครับ ทั้งควายทั้งวัวนะครับ เพราะว่าพื้นที่เลี้ยงก็คือเลี้ยงตามแอ่งแม่น้ำชีนะครับเนี่ยนะครับบรรยากาศ ไม่รีบนะครับ บรรยากาศแถวบ้านก็ ปกติธรรมดา เรื่อยๆกันครับ เนี่ย ก็เริ่มว่านเขาแล้วนะครับเนี่ย บรรยากาศดีนะครับเนี่ย เขาก็ยังบ่เกิดนะครับ แถวนี้เห็ดหน้าปังนะครับทำเห็ดหน้าปังได้นะครับเพราะว่าติดแม่น้ำซีนะครับ ผมก็จะขับผ่าน เส้นนี้ประจำทุกเช้านะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เป็นทางลัดนะครับ ทางลัดที่สิขามไป ฟังทางอำเภอคอนสวรรค์บ้านหนองปะปึงเนาะครับเส้นนี้นะครับ ข้ามไปบ้านหนองปะปึงผ่านบึงนกโง่เข้าไปนี่เนาะครับ แต่ว่าทางเพิ่นเฮ็ด เส้นทาง เขาลาดยางให้ เรียบร้อย ยางดีครับ แต่ว่าน้ำมาท่วมว่องหันครับ ที่น้ำท่วมว่องหันเนี่ยครับในกระทางกะ ชำรุดเสียหายไป แบบ90%เลยแหละครับ จากทางดีๆ100%เหลือใช้งานได้ประมาณ 10%ครับ ที่ว่า น้ำท่วมเมื่อกี้เนาะครับ นี่นะครับ ก็เหมาะสำหรับการ ปศุสัตว์นะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็ เฮ็ดนาเนาะครับ เพราะว่าน้ำติดแม่น้ำซีเนาะครับก็ น้ำก็บ่ได้มีตลอดปีดอกสำหรับการเฮ็ด อิหยังก็เกษตรเนาะน่าสิได้ปีละ2เที่ยอยู่ครับ สำหรับผู้ใกล้นะครับสำหรับผู้ที่ใกล้ เอิ้นหยังล่ะใกล้ติดคลองจังซี่เนาะครับติดคลองชลประทาน ติดแม่น้ำซีไปจังซี่เนาะครับ อันนี้เป็นทางลัดจากบ้านนาโพไปบ้าน หนองปะปึงเนาะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็สิประมาณนี้แหละครับ บ่ติดงัวก็ติดควายนะครับ เป็นวิถีชีวิตชนบทของเฮานะครับ ผมก็เลี้ยงงัวคือกันเนาะครับ มักขับผ่านมาทางนี้ แบบว่าเบิ่งงัวเบิ่งควายเพิ่นนะครับ มีหลายฝูงนะครับ บ่แม่นมีฝูงเดียวนะครับนี่ มีหลายเจ้านะครับ หลายเจ้า เจ้าละ 20 30 พู้นแหล้วครับ เห็นใหญ่ๆ ก็สิ 40 โต เกือบสิบ่ 50 พู้นติ คาดคะเนด้วยสายตานะครับ นี่นะครับ เพิ่นก็สิมาเลี้ยวลงไปนี่ละ มันจะเป็นแก่งข้างในครับ โอ้โห ในมันจะเป็นแก่งของแม่น้ำซีนะครับ เป็นแอ่งเป็นแก่ง เวลาน้ำหลายมันก็สิท่วมมั้งครับ ผมก็บ่เคยเข้าไปเด้อครับ ขับรถผ่านนะครับ มันจะเป็นแก่งที่ของสามบ้าน สามอำเภอเด้ อำเภอโคกโพธิ์ชัย อำเภอแวงใหญ่ อำเภอคอนสวรรค์ มันจะมีแก่งอยู่แถวบ้านกุดหมากเห็บอะครับ เป็นรอยต่อของแก่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอามานี่ อันนี้เพิ่นกะหว่านก่อนหมู่แล้วนะครับ นี่ข้าวเพิ่นหว่านแล้วเพิ่นกะสูบน้ำใส่นะครับ ถ่ายได้เนาะครับ ชีวิตชนบทบ่มีรถสวนไปสวนมานะครับ มีแต่รถเฮานะครับ แล้วก็กับงัวกับควายที่ไทบ้านเพิ่นปล่อยออกมากินยามเช้านะครับ จั่งแปลงนี้ครับ แปลงนี้เพิ่นสิเฮ็ดนาปังนำนะครับเนี่ย เพิ่นอยู่ติดหนองนะครับ อยู่ติดบึงนี่นะครับ บึงอิหยังบุนี่ครับ ของบ้านนาโพธิ์ผมก็บ่รู้นะครับเนี่ย บ่รู้ชื่อบึงคือกันนะครับเนี่ยนะครับ ตรงทางของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นทางลัดเนาะครับ คันบ่อยากไปทางลัดก็ทางลาดยางอย่างดีแหละครับ ผู้ใดบ่อยากมาทางลัดก็ไปทางลาดยาง ทางลาดยางก็อย่างดีพุ้นแหละครับ แต่ว่ามันก็ไกล นี่นะครับ เบิ่งน้ำ ผมแพนกล้องไปซื่อๆ นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไงเบิ่งทางอยู่ครับ น้ำเป็นแอ่งข้างในครับ เพิ่นก็สิเอาควายมาปล่อยไว้ในนี่แหละครับ ยามหน้าแล้งเนี่ย ปล่อยซุ่มกันไว้ในนี่เลยครับ บ่รู้ว่าจักไร่เนาะครับ เพิ่นข้างๆ สิเป็นคลอง ข้างกลางสิเป็นแบบเป็นโนนกลางๆ มีหญ้า มีต้นไม้ มีหยัง เพิ่นก็สิปล่อยควายลงไปในนี่เลยครับ ยามนั้นเพิ่นสิมาลัดเอาจังซี้นะครับ นี่นะครับ เข้าเส้นทางที่เฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ที่เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยก่อนน้ำสิท่วมเนาะครับ เนี่ย ทางดีอย่างคักเด้ครับ ก่อนน้ำสิท่วมเนี่ย เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเบิ่งพาเบิ่งเส้นทางนะครับ คันแม่นได้ลาดยางตลอดกัน ก็สิดีเนาะครับ หมายถึงว่ากะมันก็มีอยู่ช่วงบางหันล่ะครับ ที่บ่แม่นทางคอนกรีตประมาณ200เมตร300เมตรมั้งประมาณนั้นแหละครับ ที่มาเชื่อมกันมันบ่ได้นี่นะครับ อันนี้ เฮ็ดแล้วปีที่แล้วนะครับพอถ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วได้ประมาณจักเดือน2เดือนเนี่ยมั้งน้ำก็ท่วมนะครับ ท่วมเต็มเบิดเลยนะครับนี่สัญจรบ่ได้เลยนะครับเนี่ยหมู่ที่เป็นไฮ่เป็นนาเขียวๆอยู่นี่ท่วมเบิดนะครับเนี่ย ตอนที่ผมถ่ายคลิปตอน ผมเคยเอาลงอยู่ครับว่าไปเฮ็ดงานนะครับนั่นแหละครับ ที่น้ำท่วมชัยภูมิครับตอน ปีที่แล้วเนี่ยนี่นะครับทาง น้ำมันมาหลายอีหลีนะครับ เสียหายหลายเนาะครับ ถนน ขนาดว่าเพิ่นเฮ็ด อิหยังก็เอิ้น เฮ็ดเพิ่งแล้วนะครับ นี่เนาะครับ น้ำท่วมฮอดถนนเลยแหละครับเราพัดผ่านถนนเลยครับเนี่ยถนนข้างเปียงหนึ่งก็คือ ขาด ถือกัดเซาะลงไปเลยนะครับ เปียงที่น้ำไหลผ่านนะครับ แผ่นก็ออกไป นั่นเลย นะครับ เป็นร่องรอยของถนน หม่องใดยังอยู่ก็ยังเป็นอยู่นะครับหม่องใดที่ว่า น้ำพัดแห้งพัดยังกะ บ่เหลือผิวยางแล้วนะครับเป็นหินคลุกที่ ห้องสันสองนะครับ ก็บ่รู้ว่าสิมาเฮ็ดอีกยามใดนะครับ เพราะว่า เพิ่นหัวแต่เฮ็ดไปนะครับ มันเป็น อุทกภัยนะครับ เป็นภัยธรรมชาตินะครับบ่แม่นเกิดจากการ มันเกิดจากผู้รับเหมาครับนอกเหนือเกินควบคุมจากผู้รับเหมานะครับคือน้ำท่วมนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับแต่เวลาน้ำหนาน้ำเนี่ยน้ำเต็มนะครับเนี่ย หน้าฝนนี่ครับมันเป็นที่ลุ่มนะครับเป็นที่ลุ่มแล้วนะ เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย ถนนก็สิเหลือเลนเดียวจังซี่ล่ะถูกน้ำพัด เสาะขาดไปแล้วเลนหนึ่งนี่นะครับ ตอนที่มันดีๆเนี่ยโอ้ ดีครับ ตอนเฮ็ดแล้วเนี่ยใหม่ๆเนี่ย เรียบร้อยดีครับ ใส่ดีครับ ทางสัญจรโอ้น้ำ สัญจรระหว่าง คอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเนาะครับกับ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่นะครับนี่มุงนี่ขาดลงเลยเด้อครับนี่ ที่ผมชี้ลงมาเนี่ยเป็นทาง อันนี้เลยตะกี้ถมสูงเนาะครับที่นี่น้ำมันขาดตรงนี้ก็ เพิ่นก็มาเทหินคลุกไว้ใส่ก่อนนะครับ นะครับ ทางที่เขาใช้ประจำนะครับ ของการเดินทางไปโรงเรียน ทุกเช้านะครับ ทุกเช้ากับทุกแลง คันฝนบ่ตกแฮงนะครับ ก็มาได้ คันฝนตกแฮงก็บ่ได้มาทางนี้นะครับ เพราะว่าถนนอาจจะลื่นแหน่จักหน่อย เป็นดินเหนียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือทางดีแล้วนะครับเนี่ย ส่วนฝั่งนี้คือบ่ได้ท่วมนะครับเนี่ย มันท่วมอยู่ฝั่งพุ้น เพราะว่าฝั่งพุ้นมันต่ำนะครับ ท่วมเสียหายจากฝั่งพุ้นนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นปกติแล้วครับเนี่ย ปกติถนนตลอดเส้นก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับเนี่ย ก็ถือว่าดีครับ นี่ เชื่อมต่อกันระหว่างสองอำเภอนี่แหละครับ ดีครับ แต่ว่ามันก็สิมีช่วงหนึ่งที่บ่ได้เป็นคอนกรีต ก็เป็นยังถนนธรรมดาอยู่นะครับ มาไฮ่มานาอยู่ แต่ว่าเส้นนี้นี่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว น้ำมันท่วมซื่อๆ มันก็เลยชำรุดเสียหายไปหลายครับ จาก 100 เปอร์เซ็นต์ก็เหลือ 10 เปอร์เซ็นต์ คืออย่างผมว่าแหละครับ คันมันบ่เสียหายจากน้ำท่วมมันก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ ถนนก็สิดีนะครับ สัญจรสะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็ไปตลอดจนฮอดหมู่บ้านเลยเด้อครับเนี่ย บัดทีนี้ทางดีแล้วเนาะครับ เนี่ย ไปฮอดหมู่บ้านก็ไปฮอดบ้านหนองปลาปึงนะครับ ปึงนกโง่นะครับ หนองปลาปึง หนองเบนเฮานะครับ แต่ว่าผมก็สิไปบ้านสำราญนะครับ ผ่านไปนาฮีนี่นะครับ นาฮีสำราญไปจั่งซี้นะครับ เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างจังหวัดใส่กัน แต่ว่าบ่เป็นเส้นทางหลักนะครับ เป็นเส้นทางรองนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ บ้านหนองเบนเพิ่นก็เลี้ยงงัวหลายนะครับ เดี๋ยวผ่านไปนี่ก็อาจสิ โอ้ บ้านหนองปลาปึงครับ อาจสิมีฝูงงัวนะครับ เดี๋ยวมีฝูงงัวอีกฝูงหนึ่งอยู่นะครับ ที่เพิ่นใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูง ผมเคยสอบถามเพิ่น เพิ่นขับผ่านดูอยู่ครับ พ่อพันธุ์แดงหัวโล้นโดยกำเนิดเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นขายพ่อพันธุ์ออกไปแล้วเนาะครับ ตอนที่พ่อพันธุ์อยู่ผมบ่ได้ถ่ายเนาะ เพิ่นขายพ่อพันธุ์ออกไปแล้ว แต่ว่าลูกมันน่ะ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ลูกมันน่ะ ลูกมันที่อยู่ในฝูงอะ ออกมามีแต่หัวโล้นเนาะครับ ออกแดงแน่ ออกด่างแน่ ออกสีเหลืองแน่ แต่ว่าเนี่ยหัวโล้นครับ บ่มีเขาเนาะครับ แต่กำเนิดเลยเนาะครับ บ่ได้เฮ็ด